สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อวันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม DC เจ็ดสิบ แล้วก็ชุดเกียร์ DC เจ็ดสิบ นะครับลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเบื้องต้นลูกค้าแจ้งเฟืองรูดนะครับแต่ปัญหาหลักของเจ้าเฟืองรูดเนี่ยต้นๆปัญหาหลักของมันเกิดจากตรงไหนนะครับก็แจ้งรายละเอียดให้ลูกค้านะครับและรื้อเช็ครายละเอียดให้ลูกค้าดู เจ้าตัวปั๊มนะครับก็คือปัญหาหลักของเจ้าตัวเฟืองรูดนะครับก็คือกำลังเครื่องแรงอยู่แล้ว ส่วนปั๊มมีปัญหาแล้วก็จะไปออก จุดที่อ่อนที่สุดก็คือจะเป็นเฟืองสปายนะครับก็คือ เรียกลูกค้าเข้ามาดู ตอนที่เราเปิดปั๊มนะครับแล้วก็เช็ครายละเอียดแล้วก็แจ้งรายละเอียดเบื้องต้นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ความเสียหายที่เกิดจาก เจ้าตัวปั๊มนะครับก็คือด้านในปั๊มก็คือผ่านอายุการใช้งานมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรก็เป็น ธรรมดาของอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ อะไร ข้างในเป็นธรรมดานะครับที่ต้องสึกหรอนะครับส่วนเจ้าตัว เฟืองเลี้ยวนะครับแล้วก็ชุดเลี้ยวแผ่นเบรกนะครับลูกค้าบอกว่าเบรก ได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ค่อยอยู่นะครับก็เลยต้องทำการเช็คให้ลูกค้า เปิดออกมาก็มีด้านหนึ่งที่มีปัญหานะครับก็ให้ลูกค้าวิ่งไปซื้ออะไรมาส่วนรายละเอียดในปั๊มนะครับก็ เหมือนเดิมครับแผ่นเพจ แผ่นสวิตช์เพจนะครับ แล้วก็ piston หัว piston นะครับ slider box พวกนี้นะครับปั๊มชาร์จโรเตอร์พวกนี้เราไล่เจียปรับระยะใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้ หน้าสัมผัสกลับมา ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแผ่นกั้นลูกสูบแผ่นกั้นมอเตอร์นะครับของลูกค้าค่อนข้างที่จะกินลึกพอสมควรเป็นสาเหตุทำให้มีอาการหอนแล้วก็ไม่มีแรงนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับลูกค้าค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าให้เปลี่ยนถ่ายล้างน้ำถังน้ำมันใหม่ทั้งหมดนะครับเฟืองรูดนะครับตัวนี้อะไร เราต้องเปลี่ยนนะครับเฟืองรูดก็มีสาเหตุ หลักๆอยู่หลายอย่างนะครับก็อธิบายให้ลูกค้า ได้เข้าใจ พอเข้าใจนะครับส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มเมื่อทำการปรับเช็ค ระยะเสร็จทุกอย่างก็ให้ลูกค้ามาดูนะครับมาดูรายละเอียดที่เราทำไปว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับทำใบเสนอราคาให้ลูกค้านะครับตัวนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนอะไรนะครับที่ทำการเจียปรับระยะเสร็จเรียบร้อยอะไร พวกซีลประเก็นเอลลิงพวกนี้เราไล่เปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับส่วนอะไร บางอย่างเราก็จะทำการซ่อม repair นะครับซ่อม maintenance เพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับพวก slider box พวก piston พวกแผ่นเพจนะครับพวกปั๊มชาร์จโรเตอร์พวกนี้เราทำการเจียปรับระยะใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ประกอบ Assembly แล้วก็ให้ลูกค้ากลับไปใช้งานนะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัว การเลี้ยวของลูกค้าที่มีปัญหาของลูกค้าที่มาจากขุนหาญนะครับ ก็เปลี่ยนแผ่นเบรกนะครับ แนะนำให้ลูกค้าซื้อแผ่นเบรกมาแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ประกอบให้ลูกค้านะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวนาปังเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ เบอร์โทรเป็นเบอร์โทรเดิมนะครับ ส่วนที่อยู่นี้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าทางร้านเราได้ทำการย้ายฐานการผลิตเข้ามาอยู่ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ